สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงของราศีมังกรกันนะคะ ราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ความรักนะคะ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนคบคนคุย ไม่มีสถานะนะคะ คนรักที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะดูได้นะคะ แล้วก็คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีมังกรนะคะ ดูได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะ เราเปิดไพ่โดยรวมก็คือเป็น general reading ก็คือ เป็นไพ่ของคนที่เกิดราศีมังกรทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ถึงความรักเนาะ คนคบคนคุยความรัก นี้ไม่มีสถานะนะคะ ยังไม่ได้ระบุสถานะนะคะ คบกันคุยกัน ชอบกันแต่ ไม่ยังไม่ได้ให้สถานะกัน หรือ รักกันแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะโอเค มา ขอดูไพ่หน่อยนะ ขอดูไพ่ตัวตนหน่อยนะคะ อ่ะ เราจะเริ่มต้น ทำอะไร ใหม่ๆนะ ขอดูหน่อยนะคะ อืม รู้สึกว่า ความรักเนี่ย มันเกิดขึ้น เป็นเรื่องราวคนสามคนนะคะ เกิดขึ้น มีการเจรจา มีการพูดคุย ในเรื่องของความรัก ผู้หญิง หรือผู้ชายที่เรา เอ่อ คบคุยกันอยู่เนี่ย มันมีความไม่ชัดเจนอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง ในเรื่องราวของความรักของเรานะคะ เนี่ย ไม่ชัดเจน มีความรู้สึกสงสัยใน ใน ในเรื่องราวของคนรัก ซึ่ง เป็นความรู้สึกสงสัย ว่าใครคนใดคนหนึ่ง ไปทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ อืม นะคะ แล้วก็ เขาถามถึงความ ยุติธรรมถึงความรักอะ ว่าความรัก ที่ ที่เรา กำลังมีอยู่ให้กันตอนเนี้ย ความรักที่ ต้องการความยุติธรรมเนี่ย นะคะ ว่า มันเป็นยังไงกับความไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความชัดเจนกระจ่างออกมาใน ในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ เหมือนใครมีทำอะไรปิดบังอะไรสักอย่าง แต่มันจะมีไพ่นะคะ ไพ่ตัวนี้ขึ้น ก็คือเป็นไพ่ที่เป็นราชินีนะคะ เป็นไพ่ของเอ่อคนเป็นแม่ก็ได้นะคะ เป็นคนถ้าอีกอย่างก็คือ มีลูกได้นะคะ ตั้งท้องได้ เกิดความลังเลสงสัยในเรื่องราวของความรัก เนี่ยมันเกิด The Moon ขึ้นมา ไม่ความไม่ไม่ค่อยมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่ง เกิดเรื่องราวของคนสามคน มีการพูดคุยกัน มีการเจรจากัน นะคะ ว่า ระหว่างการดำรงการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะรอดไหม มันจะถึงขั้นที่เราจะไปในการที่ เราจะเป็นครอบครัวกันได้ไหม นี่คือเกิดความสงสัย แสดงว่านะคะ มันต้องมีเรื่องราวอะไรสักอย่างในการเกิดความสงสัยในตรงนี้ขึ้นนะคะ งั้นขอดูหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ เรื่องราวของราศีมังกร เกิดความ เนี่ยไม่มั่นใจเกิดขึ้น อีกแล้ว มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันจริงๆนะคะ แต่ก็ สามารถที่จะแบกรับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็จะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ ขอแค่ให้ค่อยๆคุยกัน นะคะ ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆพิจารณาเรื่องราวนั้น ไปด้วยกันนะคะ อย่าไป คิดเองเออเองนะคะ ก็คือให้สองฝ่ายคุยกัน นะคะ คน คนหนึ่งทำงาน คนหนึ่งก็ทำงานต่างฝ่ายต่างทำงาน หาเงิน ไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกสงสัย ว่า เอ๊ะ อีกคนของเราคิดยังไง ทำไมเขาถึงไม่ค่อยสนใจเราเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลย อีกฝ่ายก็สงสัยในตัวอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันว่าทำไม คนรักของเราไม่เห็น ติดต่อมาหาเราหรือคุยน้อยลง เป็นเพราะอะไรนะคะ เป็นความรู้สึกสงสัยในใจเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ไพ่ขึ้นทั้งสองฝ่าย คนหนึ่งก็เจอ The Moon นะคะ อีกคนหนึ่งก็เจอราชินีพระจันทร์ เท่ากับว่าเกิดความสงสัย ไม่แน่ใจในความรัก นะคะ อืม แสดงว่าคุณสองคนไม่ค่อยได้คุยกัน ถ้าคุยกันทีก็ทะเลาะกันเลย อืม ก็จะประมาณนั้นนะคะ คุณมังกรค่ะ คุณช่วย <laughs> กรุณา เออ นะคะ คุยกันทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ย มีปัญหาคุยกันทีไรก็มีปัญหาทุกทีเลยนะคะ ค่อยๆคุยกันเนาะ ความรักเราจะประคองกันไปได้แน่นอน ขอแค่คุณค่อยๆคุยกันนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ย ไพ่ขึ้นสิบไม้ สามารถที่จะ เอ่อ ดำรงหรือพาชีวิตคู่ของเราไปในทางที่แบบประสบความสำเร็จได้อยู่รอดได้ค่ะ แต่เราต้องแบกรับปัญหาแบกรับภาระหรือแบกรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะ เราต้องมันต้องค่อยประคองไปนะคะ แล้วเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะพวกคุณจะ เอ่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะเคลียร์กันได้เนาะ งั้นขอดูความรัก เอ่อ ของคุณ ความรักของ คู่ของคุณ มังกรหน่อยเนาะ ว่า คนรักของคุณมังกรคิดยังไงอยู่ตอนนี้นะคะ ความรักของคู่ของคุณมังกรนะคะ อืม เกิดความรู้สึก อีกแล้ว หาเงินน่ะ อืม ก็คือคุณ คุณคู่ของคุณมังกรก็ชอบหาเงินน่ะ เออ หาเงินอย่างเดียวเลย นะคะ อยากได้เงิน อยากได้ เงินด้วย อยากได้ความรักด้วย แต่ด้วยความที่เขาหวงแหน เกี่ยวกับ การทำงานของเขา อืม เขาบอกว่าเกี่ยวกับงาน คืออยากทำงาน อย่าคิดอะไรมาก ฉันทำงานน่ะ ฉันหาเงิน ฉันไม่มีอะไรหรอก แค่ตอนนี้รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเท่านั้นเอง อืม ฉันก็แค่เหนื่อยใจ ในทั้งเรื่องงานของฉันที่ฉันต้อง บุกบั่นฝ่าฟันกับงานที่ทำนะ งานก็เนี่ยเริ่มต้นใหม่หลายๆอย่าง ฉันก็ต้องลุยในจุดๆนั้น คุณอย่าคิดอะไรมาก เนาะ ก็ถามว่าเบื่อไหม มันก็มีเบื่อมั่งแหละ แต่ก็ ฉันก็จะพยายาม ทำให้มันดีที่สุด ขอแค่คุณเข้าใจฉันได้ไหม เนาะ มันก็เริ่มต้นในการ ทำงาน ลุยงานเนี่ย อยากหาเงิน อยากเก็บเงิน อยากสร้างครอบครัวเนี่ย แต่ว่าคุณเข้าใจฉันหน่อยได้ไหม อย่าคิดอะไรให้มันเป็นกังวลนะ อืม เขาก็ห่วงเรื่องงานเขานะ คุณ ความรักของของคนรักคุณอะ ของคนรักของคุณมังกรนะคะเขาเขาก็ห่วงเรื่องงานนะห่วงงานห่วงเงินเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาไม่มีอะไรหรอกแต่มังกรคุณมังกรอาจจะมีความรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง เงียบเงียบไปไม่ค่อยสนใจเราเลยนะคะอืมก็เขาห่วงเงินห่วงงานนะเขาอยากจะทำงานเก็บเงินจะได้สร้างครอบครัว แต่ถามว่าตอนนี้เหนื่อยไหมเขาก็เหนื่อยนะเขาก็เหนื่อยนายแต่เขาก็พยายามสู้กับกับสิ่งที่เขาเจออยู่เนาะโอ้ต่างฝ่ายต่างคุยกันอย่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะโอเคเราขอดูหน่อยนะว่า แล้ว ยังไงต่อเราจะแก้ไขอะไรยังไงต่อนะ อืม นี่เขาบอกว่า ไม่เป็นไรนะ ล้มลุกคลุกคลานมั่งเหนื่อยมั่งท้อมั่ง สู้ไหวค่ะนี่ เห็นไหม สู้ไหวนะเหนื่อยนะปัญหารอบด้านแต่ก็สู้กันได้จ้ะ อาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายนะคะเกิดเปลี่ยนถ่ายเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการ รอ รอจุดหมายรอข้อความนะคะหรืออีกฝ่ายอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งๆเงียบๆนะคะก็คืออยู่ในที่ของเรานิ่งๆเงียบๆรอดูสถานการณ์ไปว่า อีกฝ่ายจะเป็นยังไงนะคะอีกคนก็มีความรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีมาด เข้มขรึงเชียว นะคะ เป็นไพ่ เดมเพลอร์ก็คือเป็นไพ่ใหญ่นะคะเป็นไพ่ใหญ่ใน ในสำรับทั้งหมดเลยก็คือเป็นไพ่ที่เขามีพลัง คือคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ อยู่ในจุดในพื้นที่ที่แบบ อยู่กับที่ดูสถานการณ์ไปก่อนนะเนาะไม่อยากจะพูดอะไรมากอีกคนก็ ก็ ไม่ค่อยอยากจะ คือต่างฝ่ายต่างต่างฝ่ายต่างดูกันออกอะว่ายังไงแต่แค่ แค่เวลาคุยกันมันก็จะมีปัญหาเหมือนกับว่าคุยกันไม่ค่อยลงร่องลงรอยกันสักเท่าไหร่แต่คุณก็ไปกันได้นะไม่มีปัญหาอะไรมากค่อยคุยคุยกันไปของของเดือนกรกฎาเนาะค่อยคุยกันไปอย่าคิดอะไรมากนะคะไม่ต้องคิดเขาบอกอย่างนั้นเออมันอาจจะมีบ้างในการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในบางอย่างเกิดขึ้นแต่ พวกคุณก็ ก็ไปได้นะคะแต่ในในเนื้อไพ่อะ เรื่องความรักอะเขาบอกว่า มันมันจะไปทางการหาเงินและหางานกันมากกว่า ห่วงงานห่วงเงินความรักอะมีให้กันแต่ด้วยความที่เราพากันทำงานทำงานหาเงินกัน ยุ่งอยู่กับงานยุ่งอยู่กับเงินก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักกันสักเท่าไหร่พอหันมาอีกทีนึงเอ้าเหมือนทำไมไม่ค่อยสนใจกันเลยอะไรเงี้ย โอ้แล้วแบบทำไมต่างฝ่ายต่างห่างกันไปเลยไม่ไม่คุยไม่พูดกันพอพอหันมาถามกันอีกทีก็เหมือนจะทะเลาะเบาะแว้งกันฉะนั้นแล้วเราดูว่า ไพ่ที่บอกออกมาเนี่ยคือความรักของคุณน่ะไม่ได้ คือราศีมังกรนะคะภายในเดือนกรกฎาเนี่ยดูแล้วเหมือน คุณไม่ได้ไปไปเน้นในเรื่องของความรักมากมายอ่ะแต่คุณจะพากันเน้นกันเรื่องการทำมาหากินกันมากกว่าเรื่องเงิน เรื่องทำงานเรื่องจะทำยังไงให้ฉันอยู่รอดได้เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยน่ะกับปัญหาเรื่องเรื่องการทำงาน แต่พวกคุณก็สามารถที่จะลุยได้นะคะเรื่องความรักก็ค่อยๆประคองกันไปในเดือนกรกฎานะคะไม่ค่อยได้อะไรมากมายกับเรื่องความรักแต่คุณทั้งสองฝ่ายเลยทั้งทั้งทั้งคนรักของคุณและคุณมังกรเองจะมีความรู้สึกว่า เน้นการทำงานมากกว่า อยากจะทำยังไงให้เรามีกินมีใช้ อยากจะมีแบบทำยังไงให้มันอยู่รอดได้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วความรักอะ ไม่ได้ไม่ได้ไป ยึดติดมากขนาดนั้นแค่มีแค่ความรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนตรงฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ย ถึง มีความรู้สึกไม่ค่อยคุยไม่ค่อย เอ๊ะทำไมเขาเงียบๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามของเราคือคนรักของเราเนี่ยเขาเขามัวแต่ทำงานทำเงินอะเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยได้มา พูดคุยอะไรกับเรามากก็เลยทำให้ เกิดความรู้สึกว่าแค่เราสงสัยในตัวเขาแค่นั้นเองเนาะคุณมังกรไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรมากอย่าไปคิดอะไรมากเลยเนี่ยมีคือคนรักของคุณหาเงินหางานอะ อืมเขาบอกมาแบบนั้นเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาดู สรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะว่า ความรักของเราเป็นยังไงในกรกฎานี้นะคะ อืม ก็เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง แต่พวกคุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ เนี่ยขึ้นไพ่สิบเหรียญเชียว คุณก็จะพากันสู้แล้วอุปสรรคที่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 มีมันก็จะค่อยๆ คลี่คลายไปนะคะอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปพะวงในเรื่องของความรักที่ อย่าไปคิดห่วงในเรื่องเอ๊ะทำไมแฟนเราไปมีคนใหม่ไหมอะไรเงี้ยคืออย่าไปคิดห่วงมากนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นบอกว่าเนี่ยถ้าคุณทำงานเก็บเงินไปเดี๋ยวก็ดีคิดถึงกันก็ทนเอาหน่อยเนาะ แล้วก็อย่าไป อย่าไปมีปากมีเสียงกัน เพราะว่าทะเลาะกันแล้วมันก็จะพานให้ เป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ มันก็จะไม่ดี ฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องไปถามหานะว่าคนรักของคุณมีคนใหม่ไหม อ่า ใครมีใครคนใหม่ไหม มีใครเป็นมือที่สามไหม คือไม่ต้องไปถามหาค่ะ เพราะว่าสถานการณ์เขาก็บอกออกมาว่า ทำงานหาเงินค่ะ ต่างฝ่ายต่างทำงานหาเงินเนาะ อืม ไม่มีอะไรมากนะคะ อย่าไปคิดมาก เขาบอก อย่าไปคิดมากถึงเรื่องมือที่สามอ่ะ อย่าไปคิดมาก มันไม่มีอะไรหรอก อืม คิดมาก คิดไป มองซะหาเหตุหาผล จริงๆแล้วว่าพวกคุณมีความสุขกันได้ค่ะ ค่อยๆเก็บเงินเก็บทองเนาะ เก็บเงินแล้วก็หาเงินแล้วก็เมื่อถึงเวลาก็ค่อย อ่า มาหากันเนาะ ตอนนี้มันอาจจะยังมาหากันไม่ได้นะคะ ด้วยความที่ว่ามันมีปัญหาในหลายๆสถานที่ในหลายด้วยโรคภัยอะไรที่เกิดขึ้นในโลกของเรานะเวลาเนี้ย มันก็จะทำให้เกิดความวุ่นวาย อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้มาหากันสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ อยู่ไปคิดถึงกันก็ส่งข้อความหากันคุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ แต่ถ้าคนไหนอยู่ใกล้ๆกันก็ค่อยๆคุยกันไม่ต้องไปคิดระแวงอะไร เพราะต่างฝ่ายต่างก็อยากได้งานอยากได้เงินทำงานเพื่อให้มันอยู่รอดเนาะ โอเคนะคะ นี่คือความรักของคนราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าหากใครนะคะ ฟังแล้วอยากจะรู้อยากจะ ดูถึงชีวิต จริงๆของคุณที่ตรงกับดวงคุณโดยตรงนะคะ ให้แอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ของเราจะทิ้งไว้อยู่ใต้ข้างลิงก์นะคะ แล้วก็ ยังไงก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ มาสอบถามรายละเอียดกันได้ อยากจะรู้ดวงของเราโดยตรงนะคะ ว่าเป็นยังไงให้ตรงๆเลยก็ ทักกันมาอีกทีนึงนะคะ อันนี้มันจะเป็นดวงโดยรวมเนาะ บางคนก็จะถูก บางคนก็จะไม่ถูก ฉะนั้นแล้วอย่าไปยึดติดใส่ใจอะไรให้มาก เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ คือถ้าคนไหน ถูกใจชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับหมอนะคะว่าจะได้ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ ตามลิงก์ข้างล่างที่ทำไว้ให้เนาะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเป็นของเดือนหน้าต่อไปแล้วเราค่อยจะมาอัดคลิปกันอีกที ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ สวัสดีจ้า